สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Power of Life นะคะ วันนี้เราจะมาทำพอดแคสต์สั้นๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำพอดแคสต์เรื่องชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน วันที่เราท้อแท้ แพ้พ่าย สิ้นหวัง เศร้าโศกเสียใจ ให้ลองมองไปที่ปฏิทินบ้าง เผื่อว่าอะไรๆจะดีขึ้นได้ เพราะว่าบนปฏิทินมีกำลังใจดีๆให้เราเสมอ มันคือกำลังใจดีๆในรูปแบบของวันใหม่ที่อยู่วันถัดไปจากวันแสนเศร้าวันนี้ บนปฏิทินของเดือนนี้หรือของปีนี้ไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียว แต่มีวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปด้วย เป็นวันที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มฝันใหม่อีกครั้ง เริ่มเดินต่ออีกก้าวและอีกก้าว และเริ่มออกไปจากความผิดหวัง ท้อแท้ สูญเสีย เศร้าโศกในวันนี้ ตัวเลขบนปฏิทินในเดือนหนึ่งหนึ่ง เมื่อผ่านวันไปแล้วก็คือผ่านไปเลย ปล่อยให้ตัวเลขของวันใหม่ทำหน้าที่ต่อไป และเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเดือน ก่อนจะขึ้นเดือนใหม่ พร้อมกับตัวเลขชุดใหม่ ที่แม้จะเหมือนกันแต่กลับมีความสำคัญต่างกัน สิ่งที่เป็นปัจจุบันย่อมสำคัญกว่าสิ่งที่เป็นอดีต อะไรที่ผ่านไปแล้วก็มีความสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่กำลังจะทำ เช่นเดียวกันกับความเลวร้ายของวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ ความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีความสำคัญแค่ในวันที่เกิดขึ้นเท่านั้น พอผ่านวันใหม่ ความสิ้นหวังเหล่านั้นก็กลายเป็นอดีตที่ต้องวางเอาไว้ตรงนั้น ตรงวันที่มันเกิดขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องแบกใส่บ่าไปกับเราในวันนี้หรือวันต่อๆไป อะไรที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป ตราบใดที่เรายังหายใจได้อยู่ ก็พยายามกินให้อิ่ม นอนให้หลับ ก่อนนอนก็พยายามหยิบเอาสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกไม่มีความสุขออกไปจากจิตใจและความคิดให้หมด ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง เสียใจ สูญเสีย ความผิดพลาด ความล้มเหลว ความรู้สึกด้านลบต่างๆ หยิบออกมาแล้วก็ทิ้งลงหน้าต่างไป นอนหลับโดยไม่ต้องคิดถึงมันอีก พอตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นแจ่มใส พร้อมกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง จำเอาไว้ว่าชีวิตของเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน เมื่อวานจะเป็นอย่างไร ลืมมันไปซะ เมื่อวานผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเลย อะไรที่ไม่น่าจดจำ ก็ไม่จำเป็นต้องไปนึกถึง ทำให้วันนี้เป็นวันใหม่ของชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ด้วยการสร้างความหวังใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ แล้วทำมันให้ดีกว่าเดิม ก็จบไปแล้วนะคะ กับพอดแคสต์สั้นๆเรื่องชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวัน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย